สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับ ผมอาจารย์หรั่งจิตรเกษมงามนิลกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในวันนี้จะมาชวนคุยกันในหัวข้อ Hypersonic Missile ครับ เป็นอาวุธเทรนด์ใหม่ของโลกในปัจจุบันนะครับ ก็คือจรวดนำวิถีจรวด missile ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากครับ สูงกว่าความเร็วของเสียงถึง 5 เท่าขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็สืบเนื่องจากปัจจุบันล่าสุดเลยทางรัสเซียก็ได้ออกข่าวประกาศมาว่าตนเองได้ประสบความสำเร็จในการทดลองจรวดนำวิถี Hypersonic Missile Zircon Class นะครับ โดยการยิงจากเรือดำน้ำเข้าสู่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ โดยสามารถ cruise ด้วยความเร็วสูงถึง 6 Mach ก็คือสูงกว่าความเร็วของเสียงถึง 6 เท่านะครับ ก่อนหน้านั้นทางเกาหลีเหนือก็รายงานข่าวแถมเผยภาพทางทีวีด้วยนะครับ ว่าได้ประสบความสำเร็จในการทดลองจรวดไฮเปอร์โซนิกนะครับ Hwasong 8 ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ถึง Mach 5 ก็คือเร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่านะครับ จีนก็มีข่าวแต่ไม่มีรูปนะครับ ว่าได้ทำการทดลองจรวด missile แบบไฮเปอร์โซนิกที่ความเร็ว Mach 6 นะครับ คือเร็วกว่าเสียงถึง 6 เท่า ก็คือจรวด Sky 2 นะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่มีข่าวว่ามีการทดลองจรวดพิสัยไกลไฮเปอร์โซนิกแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามีข่าวว่าได้ลงเงินไปเป็นปริมาณมากเลยทีเดียวในการจ้างบริษัทที่ปรึกษาและก็บริษัทผู้ผลิตของอเมริกาในการพัฒนาโครงการจรวด hypersonic missile นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น game changer สำหรับแสนยานุภาพของมหาอำนาจในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าจรวด missile รุ่นใหม่ที่เป็น hypersonic missile เนี่ยนะครับ มีความเร็วสูงมาก เพราะฉะนั้นระบบต่อต้านขีปนาวุธ ระบบต่อต้านเตือนภัยทางอากาศเนี่ยยังไม่มีระบบใดของประเทศต่างๆ มีความสามารถในการที่จะต่อต้านหรือ intercept ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้กลยุทธ์ในเชิงของยุทธวิธีของมหาอำนาจเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จรวด missile ยุคใหม่ที่เรียกว่า hypersonic missile เนี่ยนะครับ ก็จะมี speed สูงขึ้นกว่าเดิม 3-5 เท่าจากรุ่นเดิมๆที่เคยมีมากันนะครับ โดยทางรัสเซียเนี่ยมีแผนที่จะทำให้จรวด missile hypersonic missile มีความเร็วสูงสุดได้ถึง 10 มัคเลยทีเดียว เพื่อเขาต้องการที่จะ cruise ไปสู่เป้าหมายที่เพดานบินต่ำนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นการที่จะหลบระบบเตือนภัย ระบบต่อต้านขีปนาวุธของประเทศต่างๆ การบินต่ำจะเป็นไปได้ด้วยการที่ missile จะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าก็ขีปนาวุธข้ามประเทศ ปัจจุบันก็มีกันอยู่แล้วนี่ครับทำไมจะต้องไปพัฒนาตัว Hypersonic Missile ด้วยนะครับ ปัจจุบันขีปนาวุธข้ามประเทศพิสัยไกลนั้น เราเรียกว่า Ballistic Missile นะครับ ซึ่งเป็น missile ข้ามทวีปที่ใช้ยิงขึ้นสู่อากาศ เพื่อให้จรวดเนี่ยย้อยลงสู่เป้าหมาย อันนี้เรียกว่า Ballistic Missile นะครับ อาศัยการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับ โดยใช้เชื้อเพลิงของจรวดในการขับเคลื่อนหัวรบไม่ว่าจะเป็นหัวรบนิวเคลียร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยขึ้นสู่จุดสูงสุดของอากาศนะครับ หลังจากนั้นก็ดับเครื่อง แล้วก็ปล่อยหัวรบออกจากตัวจรวดให้หัวรบเนี่ยวิ่งเข้าสู่เป้าหมายโดยแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็โดยความเร็วที่หลุดออกจากทางขีปนาวุธทาง missile นะครับ ซึ่ง Ballistic Missile นั้นก็มีข้อเสียมีจุดอ่อนอยู่นะครับ เพราะว่า 1 เป็นการยิงจากพื้นขึ้นสู่อากาศ แล้วก็ปล่อยลงอย่างเป้าหมายทำให้ระบบเตือนภัยทางอากาศไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์จับได้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถปล่อยระบบต่อต้านขีปนาวุธออกมาเพื่อสกัดกั้นทำลายได้ 2 ก็คือตัว Ballistic Missile เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อ missile ผ่านจุดสูงสุดแล้วก็ดับเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ ตัวหัวรบนิวเคลียร์หัวรบที่เป็นวัตถุระเบิดจะพุ่งเข้าสู่เป้าหมายโดยแรงโน้มถ่วงของโลก นั่นหมายความว่าจะ เปลี่ยนเส้นทางจะเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้แล้วนะครับพูดง่ายๆว่า Ballistic Missile เนี่ยเขามีเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนไปแค่ครึ่งทางเองนะครับ ส่วนอีกครึ่งทางที่จะเข้าสู่เป้าหมายนั้น ไปด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก จึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางหรือบังคับเปลี่ยนเส้นทางอะไรได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนในขณะที่ Hypersonic Missile นั้นเป็นการขับเคลื่อนโดยระบบเจ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปอยู่ที่จุดไหน ก็ยังมีเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนอยู่ จึงสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทาง หรือเปลี่ยนพิกัดได้หมดนะครับ ด้วยความสามารถของอาวุธเทรนด์ใหม่ก็คือ Hypersonic Missile เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้วิธีการคิดวิธีการวางแผนกลยุทธ์ และยุทธวิธีของมหาอำนาจก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็คือมหาอำนาจก็จะมาเน้นในเรื่องของการยิงจรวดหรือเป็นสงครามกดปุ่มมากขึ้นนะครับ การพัฒนาเรื่องเครื่องบินขับไล่ก็จะน้อยลงดูได้จากการชะลอการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ Stealth อย่าง F-22 นะครับ ก็ไปพัฒนาเครื่องบินขับไล่อย่าง F-35 แทน เพราะว่าเป็นเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์มากกว่า แล้วก็ไปมุ่งพัฒนาเรื่องของเรือดำน้ำแทนนะครับ เพราะว่าเรือดำน้ำแท้จริงแล้วก็คือฐานยิงจรวดเคลื่อนที่ ของ Hypersonic Missile นั่นเอง ถือว่าเป็นฐานยิงจรวดแบบ Stealth ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าฐานยิงจรวดอยู่ที่ไหน บางทีเรือดำน้ำก็มาจ่ออยู่หน้าบ้านของคู่ต่อสู้แล้วนะครับ แล้วก็ได้จรวดที่สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงกว่าเสียงถึง 5 เท่าเนี่ย ก็ยิ่งทำให้การต่อต้านการโจมตีเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นทันทีเมื่อสงครามระเบิดเกิดขึ้นแล้ว ก็จะปิดเกมได้เร็วขึ้นด้วยจรวด missile hypersonic ครับ อย่างไรก็ตามสงครามกดปุ่มแบบนี้ ก็ยังมีข้อดีสำหรับประเทศเล็กๆ อย่างประเทศไทยเรานะครับ เพราะว่าภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศในการทำสงครามนี้จะเปลี่ยนไปตามกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปแล้วครับ มหาอำนาจก็จะต้องการพันธมิตรที่มีพื้นที่ออกทะเลเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็จะกลายเป็นประเทศออสเตรเลีย อินเดีย หรือไม่ก็เวียดนามครับสำหรับประเทศไทยเราหรือประเทศสิงคโปร์มาเลกัมพูชา ก็รอดไปเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเป้าหมาย อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องสงครามตัวแทนก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ เพราะว่ามหาอำนาจไม่จำเป็นจะต้องใช้สงครามตัวแทนอีกต่อไปแล้ว ขอแค่มีพันธมิตรในการที่จะมีเรือดำน้ำในการที่จะติดตั้งขีปนาวุธอยู่ก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหาประเทศไป รบแทนกันอีกต่อไป เพราะว่ามหาอำนาจสามารถกดปุ่มเองได้เลย คราวนี้มาทำความรู้จักกับจรวด missile กันมากขึ้นนะครับ จรวด missile มี 4 ประเภทนะครับ แบ่งตามความเร็วในการเคลื่อนที่ของจรวด 1 ก็คือจรวด missile แบบ subsonic นะครับ ก็คือมีความเร็วในการเคลื่อนที่ต่ำกว่าความเร็วของเสียง หรือประมาณมัค 0.8 นะครับ จรวดประเภทนี้ก็คือจรวดที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมากมายเลยนะครับ พระเอกของจรวดประเภทนี้ก็คือโทมาฮอคนั่นเอง จุดเด่นของโทมาฮอคก็คือสามารถที่จะบินไกลได้ถึง 1,700 กิโลเมตร การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่สูงมากนักในระดับ subsonic ข้อดีก็คือความสามารถในการควบคุมเส้นทางและพิกัดต่างๆนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือจรวด missile transonic นะครับ ซึ่งมีความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่า 0.8 มัคแต่น้อยกว่า 1.2 มัคนะครับ ตัวพระเอกของกลุ่มนี้ก็คือจรวด Exocet ของฝรั่งเศสนะครับ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ 0.93 มัคมีรัศมีทำการประมาณ 200 กิโลเมตร เหมาะสำหรับใช้ในการยิงสกัดเรือรบต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันรัศมี 200 กิโลเมตรกันไม่น่าจะพอแล้วนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่ม supersonic missile นะครับ เป็นกลุ่ม missile ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าเสียง 1.2 มัคแต่น้อยกว่า 5 มัคนะครับ ก็คือ missile ประเภท Air to Air ต่างๆ เพราะว่าจรวด missile ที่ใช้ในการยิงเครื่องบินนั้นจะต้องมีความเร็วสูงครับ ในกลุ่มนี้จรวดที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่บาร์มอสนะครับ ซึ่งเป็นจรวดที่พัฒนาร่วมกันระหว่างรัสเซียและก็อินเดีย แล้วก็มีจรวด X-32 ของรัสเซียนะครับ ที่มีความเร็วสูงสุดถึง 4 มัคแล้วก็มีรัศมีทำการถึง 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มที่ 4 นั้นก็คือ Hypersonic Missile นะครับ ก็คือ missile ที่บินด้วยความเร็วมากกว่า 5 มัคหรือมีความเร็วมากกว่าเสียงถึง 5 เท่าขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ 3 ประเทศที่ได้ทดลองทดสอบแล้วก็คือรัสเซีย เกาหลีเหนือ และก็จีนครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้ว Space Shuttle ที่ใช้ในการขนส่งสัมภาระและมนุษย์อวกาศไปยังอวกาศนั้น บินด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ พวก Space Shuttle นั้นบินด้วยความเร็วประมาณ 25 มัคหรือเร็วกว่าเสียงถึง 25 เท่านะครับ ซึ่งณความเร็วนี้สำหรับ Space Shuttle ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็นการบินในระดับแนวดิ่ง เป็นการบินขึ้นสู่อวกาศนะครับ ซึ่งมีแรงต้านอากาศน้อย ไม่เหมือนจรวด Hypersonic Missile ซึ่งเป็นการบินที่ความเร็วสูงมากในชั้นบรรยากาศนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องต่อสู้กับแรงต้านอากาศมหาศาลเลยทีเดียวครับ คราวนี้มาดูวิธีการทำงานของเครื่องยนต์ของจรวด Hypersonic Missile กันนะครับ ว่าทำอย่างไรจึงทำให้จรวด Hypersonic Missile นั้น สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วเสียงถึง 5-10 เท่าได้นะครับ ด้วยความเร็วขนาดนี้ไม่มีเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตใดที่สามารถจะช่วยได้เลยครับ เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ จะไม่สามารถใช้ในจรวดที่มีความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าความร้อนที่เกิดขึ้นจะสูงมาก การระบายความร้อนก็ไม่ทันนะครับ ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตมีอุปกรณ์ที่เป็น moving part หรืออุปกรณ์ที่ต้องเคลื่อนที่เป็นจำนวนมาก เช่นใบเทอร์โบ ใบคอมเพรสเซอร์นะครับ เมื่ออยู่ในสภาพความร้อนสูงขนาดนั้น อุปกรณ์เหล่านี้ละลายหมดครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าที่ความเร็วไฮเปอร์โซนิกนั้น ความร้อนที่เกิดขึ้นจะมีค่าสูงเท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับ ลองยกตัวอย่างที่ความสูงประมาณ 12 กิโลเมตร ซึ่งเป็นความสูงที่เครื่องบินโดยสารใช้บินกันอยู่นะครับ ที่ความสูงนี้อากาศมีอุณหภูมิประมาณ -50 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องบินบินที่ความเร็วเท่ากับความเร็วเสียงหรือมัค 1นะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาเป็น -5 องศาซี ถ้าเครื่องบินบินด้วยความเร็วมัค 2 หรือเร็วกว่าเสียง 2 เท่านะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาเป็นบวก 117 องศาซี ถ้าเครื่องบินบินด้วยความเร็วมัค 5 อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,000 องศาซีนะครับ ร้อนขนาดนี้เครื่องยนต์จะไหวไหมครับ ถ้าเครื่องบินบินด้วยความเร็วมัค 8 นะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งณ 2,000 องศาเซลเซียสนี้เหล็กเริ่มหลอมละลายแล้วนะครับ ดังนั้นจรวด missile แบบไฮเปอร์โซนิกนั้นจะต้องใช้เครื่องยนต์ที่ไม่มี moving part หรือไม่มีอะไหล่ชิ้นส่วนที่มีการขับเคลื่อนมีการหมุนวนเลยนะครับ เพื่อลดการสึกหรอและก็ลดการที่จะต้องทนกับความร้อนสูงขนาดนั้นให้ได้ เครื่องยนต์ที่ใช้ก็คือเครื่องยนต์แบบ Scramjet นะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ เครื่องยนต์ของเครื่องบินขับไล่เลยครับ เพียงแต่ว่าตัวแกนกลางนั้นไม่มีใบพัด ไม่มีตัวคอมเพรสเซอร์ ไม่มีใบเทอร์โบที่ทำการหมุนแต่อย่างใดนะครับ ใช้แรงอัดอากาศที่อัดเข้ามาจากทางด้านหน้า โดยอาศัยความเร็วของจรวดที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอัดอากาศเข้ามาครับ แล้วก็ใช้ระบบหัวฉีดจุดระเบิดณ ห้องเผาไหม้หรือ combustion chamber ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วจึงปล่อยไอเสียออกไปทางท้ายนะครับ โดยมีการบีบอัดไอเสียทางตอนท้ายนะครับ คล้ายๆกับเวลาเรารดน้ำต้นไม้เราจะบีบปลายสายยางใช่ไหมครับ ก็จะทำให้น้ำไหลแรงมากขึ้น ก็ทำในลักษณะเดียวกันกับไอเสียของเครื่องยนต์ Scramjet เลยครับ กำเนิดหรือที่มาของการออกแบบเครื่องยนต์แบบ Scramjet นั้น เพื่อนๆจำจรวด V1 ของนาซีเยอรมันที่ส่งไปถล่มลอนดอนได้ไหมครับ เครื่องยนต์ของจรวด V1 นั้นใช้เครื่องยนต์แบบ Ramjet หรือ Pulse Jet นะครับ ซึ่งก็คือไอเดียต้นแบบของเครื่องยนต์ Scramjet ที่ใช้ใน Hypersonic Missile ครั้งนี้เลยครับ มีจุดที่สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์แบบ Scramjet นี้ไม่มีตัวใบพัดคอมเพรสเซอร์และเทอร์โบเหมือนกับเครื่อง turbojet ของเครื่องบินขับไล่ใช่ไหมครับ อากาศที่วิ่งเข้ามาในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั้นมาจากแรงอัดอากาศจากการเคลื่อนที่ล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่จรวดถูก launch ออกไป ความเร็วยังไม่ถึง 2 มัคเครื่องยนต์ Scramjet ยังไม่สามารถทำงานได้เต็มที่นะครับ จุดนี้จึงเป็นโจทย์สำคัญที่ใช้ในการออกแบบจรวด missile แบบไฮเปอร์โซนิกของแต่ละประเทศนะครับ บ้างก็อาจจะใช้จรวด booster แบบเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งก็คือจรวดประเภทคล้ายๆกับ missile ของเครื่องบินนะครับ หรือเป็นจรวดที่ใช้ในการขับเคลื่อน ตัวยานขนส่งอวกาศขึ้นสู่อวกาศ เมื่อความเร็วของจรวดไฮเปอร์โซนิกเกินมัค2แล้ว จรวด booster ก็หลุดออกไป หรือบางประเทศอาจจะใช้วิธี glider นะครับ ก็คือมีเครื่องบินพิเศษที่ใช้ในการขับเคลื่อนพาจรวดนี้ขึ้นสู่อากาศ ให้มีความเร็วมากกว่า 2 มัคขึ้นไปแล้วจึงปลดออกเพื่อให้จรวดเดินทางด้วยตัวของเขาเองนะครับ รูปร่างของเครื่องยนต์ Scramjet รวมถึงการบีบปลายสายยางเพื่อบีบอัดให้เกิดแรงดันสูงๆ คล้ายๆเรารดน้ำต้นไม้ ก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาความเร็วของจรวดไฮเปอร์โซนิกนะครับ อีกทั้งวัสดุที่นำมาใช้ในการสร้างเครื่องยนต์ Scramjet รวมถึงตัว body ของจรวด missile ไฮเปอร์โซนิกนั้นก็มีความสำคัญที่จะต้องทนต่อความร้อนและแรงเสียดสีสูงนะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแทนทาลัมคาร์ไบด์ซึ่งสามารถทนต่อความร้อนได้เกือบถึง 3,000 องศาเซลเซียสนะครับ ทั้งนี้รูปทรงของเครื่องยนต์ Scramjet อีกทั้งวัสดุที่ใช้กันจริงๆนั้นไม่มีการเปิดเผยนะครับ ยังเป็นความลับกันอยู่มาก เพราะว่าถ้าเปิดเผยมาประเทศอื่นๆก็จะเลียนแบบได้หมดจริงไหมครับ จุดเด่นของ Hypersonic Missile ก็คือมันมีเชื้อเพลิงตลอดการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แล้วก็มีเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน ทำให้สามารถควบคุมและเปลี่ยนเส้นทางได้ตลอดเวลานะครับ ยิงไปแล้วจะเปลี่ยนใจก็ได้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้จะเห็นว่าการควบคุมการเดินทางของจรวดเข้าสู่เป้าหมาย สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทางจีนรัสเซียก็ตั้งใจที่จะผลิตออกมาเพื่อใช้ในการปราบและต่อกรเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นการเฉพาะเลยครับ อเมริกาฟังอย่างนี้แล้วก็น่าจะตกใจอยู่นะครับ จึงเป็นการพัฒนาแสนยานุภาพมาแก้เกมกันละครับ เพราะว่าอเมริกาผลิตเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตเยอะมากนะครับ จะให้จีนกับรัสเซียผลิตแข่งก็คงจะไม่ทัน เลยพัฒนาจรวด missile ไฮเปอร์โซนิกมาปราบซะเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร มหาอำนาจจะต่อกรกันได้อย่างสูสีเหมือนเดิม หรือจะมีการแก้เกมกันอย่างไรในอนาคตต่อไป ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ